ค่ะ หนูใส่เสื้อมาสวยมาก
นี่ไงเป็นเกลียว
อ๋อ นี่ไงเป็นเกลียวอย่างนี้เหรอ โอ้ กางเกงด้วย แล้วก็เสื้อด้วย เอาเสื้อในอะไรเนี่ย นกยูงสวยมาก เป็นนก ห้วย
มีข้างหลัง
อ๋อ มีข้างหลังด้วยค่ะ ข้างหลังมีสองตัวค่ะ ข้างหลังมีนกสองตัว ข้างหน้ามีกี่ตัว หันหน้ามาดิ
น้ำเปรี้ยวหมด
โอ้ หมดแล้วเหรอลูก หมดแล้วทิ้งขยะค่ะ มา หนูทิ้งขยะเลยนะคะ ดูดูนะคะ ค่ะ หนูทิ้งขยะเลยลูก ค่ะ หนูทิ้งขยะเลยมา อ่ะค่ะ ไหนขยะอยู่ไหนลูก จ๋า เอ้า ยังมาอีกได้ไงเนี่ย ไม้ยังเหลืออีก ไหนลูกไหน เอาที่ขยะอยู่ตรงนั้นค่ะ ไป หนูทิ้งเลยนะ หนูทิ้งเลยนะคะ จ้า หนูเป็นแข็งแรง นั่นไง หนูทิ้งขยะแล้วค่ะ โอ้ย เก่งมากค่ะ เห็นไหม อันนี้ก็คือการสอนเลยค่ะ สอนให้เขารู้จักทุกอย่าง ยังใส่เอานมเอาหยังเสีย อันตาเล่ลาวก็บ่ฮู้จักเนาะ ลาวก็สิบอกว่า จั่งบ่ไปหาเอา สินะ อันตาเล่ลาวสิว่าให้ข่อยนะ อันนั่งใส่ตีนใส่อยู่หั่นละ ใส่แต่หลานพุ้นว่ะ ไม่ใช่ การที่ข่อยใส่เนี่ย เขาอย่างน้อยเขาก็ฮู้ว่า อันนี้ขวดนม อันนี้กล่องนม อันนี้ทิ้งขยะให้แน่ เนี่ย อันนี้จะเป็นการสอนเขา มึงเจ้าอย่ามาว่าอหย่างสินะ โอ้ แล้วก็เริ่มเข้าใจละ บัดนี้ทีหลัง มื้อหลังมา เขาจะไปหยิบเองมาเลย เขาจะหยิบขวดนม หยิบนมมาให้ยาย แกะให้หน่อย น่ะ เห็นบ่ การที่เฮาสอนเขามันสิเป็นจั่งซี้ บ่แม่นว่าข่อยคาดเด้ อันถ้าเฮาไปเฮ็ดตามให้เขาหมดทุกอันทุกอย่างนั่น บ่ได้ น้องเพชร น้องเพชรจ๋า เพชร
จ๋า
หนูมาทิ้งขยะลูก ขวดนั้นน่ะ มาทิ้งขยะเร็ว เดี๋ยวมดไป เดี๋ยวมดไปหา หนูมาทิ้งขยะเร็วๆ จ้า อ๋อ อันนี้จะให้พี่พลอยเหรอ เลยหล่นแล้ว ให้พี่พลอยก็ได้ ให้พี่พลอย เพราะว่าน้องเพชรทิ้งไปแล้วขวดหนึ่ง อ่ะ พี่พลอยไปทิ้งให้หน่อยค่ะ พี่พลอยเก่งมาก ทุกคนตบมือให้น้องเพชร น้องพลอยด้วยนะ โอ้ เอาไปหมดเลย ทีนี้เอาแย่งกันละ ตอนนี้
ไปทิ้งขยะให้หนูหน่อย
เอาใส่ข่อย มึงเจ้าเบิ้ง ไม่ได้ หนูเป็นคนกิน หนูต้องทิ้งค่ะ หนูกินหมดแล้ว หนูมา หนูหยิบมา มา หนูเป็นคน มา หนูเดินมา หนูเก่งอยู่แล้ว หนูเก่งอยู่แล้วค่ะ อุ้ย
พี่หมีไปกินข้าวหน่อย
อ๋อ พี่หมี พี่หมีไม่มีมือ พี่หมีไม่มีมือค่ะ น้องเพชรน่ะมีทั้งเท้าด้วย แล้วก็เก่งด้วย แข็งแรงด้วยใช่ไหมลูก
พี่หมีมีมือด้วย
อ๋อ มีมือด้วย ไป หนูพาพี่หมีไปด้วยไป หนูพาพี่หมีไปด้วยนะคะ โอเค ไหนไหนไหน พาพี่หมีไปด้วยไป พาพี่หมีไปด้วยนะ ไปทิ้งขยะนะพี่หมีนะ โอ้ย หนูแข็งแรงมาก โอ้โห โอ้โห ทิ้ง
ไปด้วยนะ
เอาทุงทุงมาด้วยเหรอ โอ้ ทุงทุง อันนี้ทิ้งให้ยายก็ได้เนี่ย อ่ะ
มาดู
โอ้ ขอคือฮอดแท้ละ
แม่เป็นพี่พลอย
ขอบคุณค่ะ เอาพี่ทุงทุง พี่ทุงทุง อันนี้ทิ้งหน่อยนะ พี่ทุงทุง ทิ้งอันนี้ทิ้งนะคะ ไปค่ะ ทิ้งขยะค่ะ ทิ้งขยะนะพี่ทุงทุงกับพี่พลอยนะ เออ โอ้ เก่งมาก เออ มายัง มายัง โอ้ เก่งมาก พี่ทุงทุงกับพี่พลอย น้องเพชรกับพี่กระต่ายก็เก่งมาก
แดน
จ๋า
มีชอ
มีอะไรเหรอลูก อ๋อ มีชอ อันนี้ชอ แล้วเอา
ยายทำให้ดูสิ
ทำเป็นไหมนะยายอะ ยายทำยังไง ยายทำไมทำไม่เป็นล่ะลูก อุ้ย เออ ยายทำไม่เป็นเลย ยายไม่ได้เก่งเรื่องนี้ลูก
เดี๋ยวให้ยายทำ
โอ้ อยู่ข้างล่าง อ่ะ พลอยทำให้หน่อย พี่พลอยทำให้หน่อย
มันทำได้
หนูไหน ว้าย ทำได้จริงๆ อ่ะ ขอบคุณค่ะ น้องเพชรเก่งมาก
หนูทำแตกเลย
เออ หนูทำแตกเลย หนูทำเก่งกว่ายายอีก
หนูทำแตกเลย
หนูทำแตกเลยเหรอ เอ้า
แตกเลย
แตกเลยเหรอ เฮ้ย ทำไมแตกเลยอะ
ร้องไห้เลย
ผมก็ออกไปข้างหนึ่ง หนู ยายติ๋ม ย่าติ๋มถึงบ้านยัง ย่าติ๋ม